สวัสดีครับ มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับแม่แม่สายยางยาวๆสายยางโมเบลนะครับ ให้น้ำเมื่อตอนกลางวันนะครับแม่แม่ลืมนะครับ อยู่ใกล้โมเบลด้วยนะครับแม่แม่เอาให้กับพี่จอยสองคนนะครับแม่แม่ลืม <laughs> โอ้น้องฝ่ายมาอะไรนะน้องฝ่ายเออน้อง
หาเบียวเลยหาเบียว
น้องน้อย น้องน้อยมาแล้ว น้องน้อยมาแล้ว วิ่งมาหาโมเบลแล้วแม่แม่คนสวยบ้านบุญเพิ่ม
มาเลยมาเลยไปกินเบียร์เลยเลย
<laughs> อ่าแม่แม่เรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นแล้ว โอ้ยหักเป็นท่อนเป็นท่อนเลยแม่แม่สายยางผมยาวๆโมเบลกัดเล่น โอ้ย ดึงเล่นแม่ขาดเหมือนสายยางยางพาราอันนี้ผมสายยางปยางเงาเดี๋ยวจะได้ซื้อใหม่อีกแล้ว เสียคะแนนอีกแล้วโมเบล คนสวยเอ้ยเล่นคักเล่นแน่แถบตอนนี้ เป็นท่อนเป็นท่อนเลย <laughs> โอ้ย เป็นท่อนเป็นท่อนเลยแม่แม่หิวแล้วนะครับโมเบลว่าหิวแล้ว อยากแล้วโมเบล
ไปเอา
เดี๋ยวจะไปบักนัดเดี๋ยวจะไปเอาบักนัดบ้านบุญเพิ่มมาให้กินอยู่โมเบล
ขยะออกไปนี่
สิเก็บอยู่ สมหนาคนรักเล่นนะครับแม่แม่สมหนา
เอาน้ำบ่ย่อมมันเลย เก็บหูเมียนอีหลีแต่ยางบ่แม่นสั้นๆเฮ็ดบุญอีคุยอะ
จะได้ไปซื้อสายยางใหม่อีกแล้ว โอ้ยเหลือใจนี่เนาะ
ผมบ่เฮ็ด
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับแม่แม่